ครั้งหนึ่งท่านอัมรุบนุสลามะเนี่ยนั่งอยู่กับท่านนบีเป็นเด็กตัวเล็กๆนั่งอยู่บนตักของท่านนบีเวลาเด็กรับประทานอาหารนี่พี่น้องอยากจะหยิบอะไรกินก็หยิบไปเรื่อยๆ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ดุเด็กไม่ได้ดุในพฤติกรรมนะแต่ท่านนบีเตือนท่านนบีบอกว่า ยากุลามโอเด็กน้อยเอ๋ย ซัมมิลละท่านจงกล่าวว่าบิสมิลละ เดี๋ยวนี้เราดูในคลิปนะบางคนกล่าวว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมใช่ไหม แน่นอนนักวิชาการไม่ได้ห้ามแต่ใช่สุนนะนบีหรือไม่สุนนะนบีกล่าวเพียงแค่บิสมิลลาห์ แม้ว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมคนบอกได้ผลบุญมากกว่าตรงไหนที่ว่าผลบุญมากกว่าอ๋อได้กล่าวพระนามของอัลลอฮ์อันนั้นท่านคิดไปเองแต่สิ่งที่ท่านจะได้คือได้ปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีวันนี้เราคุยเรื่องที่ถูกที่สุดแล้วก็ถือได้ว่าตรงตามแบบฉบับของท่านนบีที่สุดท่านนบีกล่าวว่า ซัมมิลละเด็กน้อยเอ๋ยกล่าวบิสมิลลาห์ก่อนรับประทานอาหารนะและเมื่อใดที่เราจะหยิบรับประทานอาหารนึก สุนนะของท่านนบีกล่าวบิสมิลลาห์ก่อน กุลบิยามีนิกรับประทานอาหารด้วยมือขวานี่ท่านนบีสอนนะสอนเด็กนะ ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนี่บางคนเขาก็กล่าวเนี่ย
เห็นไหมล่ะเป็นแบบฉบับแล้วดูกลายเป็นดีไปด้วยนะจนกระทั่งใครหลายคนเราไปดูในคลิปมาชาอัลลอฮ์คนนี้ดูเคร่งจังเลยกล่าวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมแม้ว่าเรื่องดังกล่าวจะไม่มีข้อห้ามแต่ดีที่สุดกล่าวว่าบิสมิลลาห์ ง่ายดีที่สุดเพราะอะไรอ่ะเพราะสุนนะห์นบีสอนแบบนี้ เราจะบอกบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมดีกว่าบิสมิลลาห์มันเป็นไปไม่ได้ เห็นไหมจะมาดีกว่าแบบฉบับของท่านนบีได้ยังไงแม้ว่าจะยาวกว่าเราบอกว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนจนกระทั่งอามีนและรับประทานอาหารดีกว่ากล่าวบิสมิลลาห์ไม่ใช่กล่าวบิสมิลลาห์ดีกว่า เราจะอาบน้ำละหมาดบิสมิลลาห์เห็นไหมพี่น้อง อะไรก็แล้วแต่ที่ท่านนบีสอนเราเพียงแค่นั้นเราทำเท่านั้นนี่มันเป็นมิติแห่งความเขาเรียกว่าแห่งการยืนหยัดหรือเป็นการยึดมั่นในสุนนะของท่านนบีนะพี่น้องนะ เวลารับ
มีคนถามนี่อัลลอฮุมมะบาริกลานาฟีมาเราะซักตะนาวะกินาอะซาบันนารอันเนี้ยใช้ได้ไหมก่อนกินอาหารมีคนถาม
มีพี่น้องถามมานะว่า ก่อนจะรับประทานอาหารใช่ไหม
ครับ
ที่กล่าวว่าอัลลอฮุมะบาริกลานาฟีมารอซักตะนาวะกินาอาซาบันนารใช่ไหมครับ
แล้วก็บิสมิลลาห์
หะดีษบทดังกล่าวที่ได้พูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับได้ถูกบันทึกอยู่ในหนังสือของท่านอิหม่ามนาวาวีด้วยนะครับแต่ว่าเป็นหะดีษดออีฟนั่นก็คือแน่ไม่ได้ตามมาตรฐานที่นักวิชาการบอกว่าจะเรียกว่านำมาสู่การปฏิบัติที่บอกว่านี่คือร่องรอยของท่านนบี เพราะว่าในร่องรอยในการปฏิบัติของท่านนบีได้สอนได้บอกกับพวกเราดังเช่นที่ผมได้บอกกับพี่น้องไปเมื่อสักครู่ก็คือกล่าวคำว่าบิสมิลลาห์ก็เท่านั้นเองนะครับที่มีอยู่ส่วนหะดีษบทอื่นๆเท่าที่และโดยเฉพาะหะดีษบทนี้เนี่ยนักวิชาการบอกว่าเป็นหะดีษดออีฟถ้าหากว่า บางครั้งถ้าจะปฏิบัติเป็นลักษณะที่บางครั้งบางคราวโดยที่ไม่เป็นประจำแต่เราต้องรู้นะว่าอะไรดีกว่าการที่รักษาร่องรอยของท่านนบีในเรื่องราวของแม้ว่าจะสั้นๆเนี่ยนะครับก็จะมีความดีกว่าที่เราอาจจะไป เรียกว่าเอาสำนวนที่มันดูแล้วจะสวยกว่าอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะมีความดีกว่าและก็ใกล้ชิดใกล้เคียงกับสุนนะของท่านนบีมากกว่าวัลลอฮุตะอาลาอาลัมบิศศอวาบนะครับญะซากุมุลลอฮุค็อยรอน